แล้วงานบุญงานกุศลนั่นนะครับเนาะ เนี่ยมาจาก พ่อแม่พี่น้องจากสาธารณประชา วันนี้อากาศเย็นสบายครับ มี บ่ต้องใจ๊พัดลมครับ
ดอกไม้นี่ละกะ นี่ละกะ
ครับ เวียงสานะครับ เปิ้นก็กับวัฒนธรรมอำเภอนี่นะครับ เป๋นตั๋วแทนฝ่ายฆราวาสตี้เป๋นอำเภอนี่ต้องมา ต้องเป๋นหัวข้อเข้าตี้ประชุมทุกปีนะครับ ทุกสมัย ทุกปี ทุกปี ประเพณีไปผ่อเจียงใหม่ ตังจังหวัด โดยเฉพาะตังอีสานนะครับ พอเป๋นรณรงค์พอแล้ว เป๋นดีกับเยาวชนรุ่นหลังจะได้ฮู้จักถิ่นกำเนิดชาติตระกูล ฮู้จัก
ฮะ เตียนของประเพณีวัฒนธรรม
พัฒนาวัดวา
สมัยก่อนนี่จะใจ๊เตียนเนี่ยเจ้า
เขาเรียกทำแบบเนี้ย
พิธีค่ะ สมัยก่อน
เขาเรียกอะไรอันเนี้ย
เตียน เตียน เตียนไหว้ประจำพรรษา
ไม่ก็เทียนไหว้ประจำพรรษา
จ้ะ สมัยก่อนไม่มีเตียนที่มีรูปแบบมา เขาเอามาทำกันแบบนี้
และไอ้อันนี้สำหรับมันยาวเนี่ยฮะ มันยังไง หมายความว่าธรรมดาเนี่ย
เอาอันยาวก็ได้ อันสั้นก็ได้
อ๋อ
แล้วแต่ความประสงค์
แล้วแต่ความสะดวกใช่ไหมครับ
ค่ะ แล้วก็
คือเราจะทำยาวก่อนแล้วเรามาตัดสั้นก็ได้
จ้ะ
อ๋อ
ได้
คือเมื่อก่อนเราจะไม่มีเทียนขายใช่ไหมฮะ
ค่ะ สมัยก่อนไม่มีเทียนขาย ไฟฟ้าไม่มี
ครับ
เลยทำเทียนเนี่ยให้ อันพระคุณเจ้าอะไรเนี่ย อยู่วัดประจำพรรษา ไม่ได้เดิน ไม่ได้ไปไหนเลยนะ
อ๋อ ก็เลย
แต่ในวัด
ทำปั้นเทียนขึ้นมาเนี่ยนะ
จ้ะ ปั้นเทียนสมัยดั้งเดิมนะ
อ๋อ
วัฒนธรรมน่ะ เขาทำกันแบบนี้
อ๋อ
ค่ะ ตอนจบพรรษาน่ะ ได้
เดี๋ยวจะตามครับ ศรัทธาทั้งหลายนะครับ จะมาจากต่างบ้านต่างเมืองก็จะได้ร่วมพิธีใส่บาตรเทียน ในวันนี้ก่อนนะครับ ก็ขอให้
สะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ครับ ตัวนั้นมาห่อครับ เสียงก้องเสียงกลองนี่ก็
อดีตญาติโยมชาวอำเภอเวียงสาเนี่ยเคยปฏิบัติกันมา หลวงป้อพระสาราธิคุณก็ได้ปฏิบัติกันมาอย่างนี้โดยตลอด ก็คือการใส่บาตรเตียน คือจัดกิจกรรมใส่บาตรเตียน ตามปกติเนี่ยเปิ้นจะใส่ดี อุเบกขา คือวางเฉย
ยะถา วะ ขอตุปะ ตัสสะ ตัสสะ อุปาทะเน กะตัสสะ หะกะโรณิกะยะวะจิวะกัม
ประเพณีใส่บาตรเทียนนะคะ ก็เป็นประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์ของวัดบุญยืน อำเภอเวียงสา จังหวัดน่านนะคะ เรียกได้ว่าน่าจะเป็นเอกลักษณ์หนึ่งเดียวในประเทศไทยเลยนะคะ ที่มีประเพณีในทางพุทธศาสนาในรูปแบบนี้ขึ้นมา ก็คือในส่วนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ ก็คือเห็นว่าประเพณีนี้เนี่ยเป็นประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์ แล้วก็มีการดำเนินการสืบเนื่องโดยประชาชนชาวอำเภอเวียงสาเนี่ยต่อเนื่องมาช้านาน ช้านานเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยเห็นว่าด้วยความที่เป็นประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์แบบนี้เนี่ย น่าจะเป็นประเพณีที่ สามารถ ส่งเสริมให้เป็นประเพณีทางการท่องเที่ยวได้ ทั้งนี้เนี่ยนอกจากว่านักท่องเที่ยวเนี่ยจะได้มาเยี่ยมชมอำเภอเวียงสาแล้วเนี่ย ก็ยังได้เข้ามาร่วมทำบุญ ได้มาสืบสานพระพุทธศาสนานะคะ โดยได้เข้ามาร่วมในประเพณีนี้ ในเมื่อสัก 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ก็ได้มีการทำการประชาสัมพันธ์ให้เห็นว่าประเพณีนี้เนี่ยมีเอกลักษณ์อย่างไรนะคะ ก็คือหลังจากนั้นเนี่ยนักท่องเที่ยวก็เริ่มรับทราบ แล้วก็เริ่มมีการบอกต่อกันออกไป ตอนหลังๆ ก็คือเริ่มมีการพูดกล่าวขานกันถึงในของโลกของโซเชียลออนไลน์นะคะ พูดถึงเอกลักษณ์ประเพณีนี้ ก็หลังจากนั้นก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามามากขึ้นนะคะ ในระยะหลังเนี่ยชาวอำเภอเวียงสาเองก็ได้ตื่นตัวนะคะ ที่จะเริ่มหันมาอนุรักษ์ประเพณีนี้ของตัวเองนี้เอาไว้นะคะ เริ่มมี ไม่ได้มีเพียงเฉพาะผู้เฒ่าผู้แก่ แต่ว่าก็เริ่มมีเยาวชนนะคะ ของอำเภอเวียงสาเองที่เข้ามาร่วมในประเพณีใส่บาตรเทียนนี้มากยิ่งขึ้น ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าในอนาคตต่อไปในประเพณีที่เป็นประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์ในระดับอำเภอแบบนี้เนี่ย จะสามารถพัฒนาประเพณี ที่มีชื่อเสียงนะคะ เป็นที่รู้จักทั่วเมืองไทยต่อไปได้ค่ะ
ลืมแน่ ไม่ต้องห่วง ลืมแน่ นี่ว่าเปิ้นเรียนนี่ว่ะ นี่โทรศัพท์ จำบาตรของตนเองให้ได้นะ ถ้าจำไม่ได้ก็เท ส่วนผ้าอาบน้ำไปไว้ที่กุฏินะ จะได้ จะรวมไว้ที่เดียวกัน จะได้รวมกันซัก ลูกไหนก็ให้เทลงก่อน แล้วก็ให้ดู